เฮ้ยมันมีคำว่าศัลยกรรมเข้ามาต้องมีการวางยาสลบอะไรหรือเปล่า ไปทำทำไมอ่ะ ก็ดูผอมอยู่แล้วนี่ เป็นคนอ้วนลงแบบสะโพกลงขาค่ะเพื่อนๆคือข้างซ้ายเนี่ยลดไปเหลือ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว สวัสดีค่ะทุกคนพบกับรัก ruk.sherene นะคะ ทางช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรามารวบรวมประเด็นในเรื่องของการทำ Dream Legs ไปนะคะ นั่นก็คือการทำน่องในฝันของสาวๆขาในฝันของสาวๆที่ทำให้ขาดูเรียวกระชับลงนะคะ เนื่องจากลงสตอรี่ไปแล้วคนสนใจเยอะมากก็เลยรวบรวมคำถามมาตอบใน YouTube เลยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยรักก็จะมาอัปเดตว่าทำไมรักถึงเลือกทำโปรแกรมนี้ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆเสียไปเท่าไหร่นะ อ่ะ ก็จะมาอัปเดตกัน และที่อยากขอร้องนั่นก็คืออย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปไปด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวยังไงตามไปดูกันเลยค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ รักจะแบ่งเป็น สอง part ด้วยกันค่ะเพื่อนๆ part แรกนะคะ รักจะรวบรวมสรุปข้อมูลมาให้ว่าทำไมรักถึงเลือกทำโปรแกรมนี้ผลลัพธ์เป็นยังไง ราคาเป็นยังไงนะคะ ส่วน part ที่สองเนี่ยรักจะรวบรวมคำถามจากในสตอรี่มาตอบนะคะ โอเค ก็แบ่งหลักๆเป็นสอง part นะเริ่มที่ part แรกค่ะ สิ่งที่รักไปทำมานะคะ นั่นก็คือการทำ Dream Legs นะคะ ซึ่งเป็นการลดน่องนะคะ อันนี้เนี่ยรักทำที่ Infinity Clinic by ดอกเตอร์ปาล์มนะคะ ที่ตัดสินใจทำที่นี่นะคะ เพราะว่ามีเพื่อนแนะนำมาแล้วก็สาเหตุหลักๆเลย ก็คือปกติแล้วเพื่อนๆจะเห็นจากใน YouTube จะเห็นแค่หน้ารักใช่ไหมคะ จะไม่ได้เห็นรูปร่างอะไรอย่างนี้ เพราะความจริงแล้วรักจะบอกว่าพื้นฐานของรักเนี่ยรักเป็นคนอ้วนลงแบบสะโพกลงขาค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีแบบต้นแขนอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ทีเนี้ยคือหน้าเนี่ยเป็นคนที่หน้าเล็กมีแต่กระดูกอยู่แล้ว บางทีดังนั้นแบบเพื่อนๆก็อาจจะสงสัยว่าไปทำทำไมอ่ะ ก็ดูผอมอยู่แล้วนี่ อันนี้ก็คือมันเหมือนเป็นปมในใจนะคะ แล้วก็เลยอยากทำ ทีเนี้ยเห็นเพื่อนลง ไอ จี ว่าไปทำมา เราก็สนใจ เราก็เลยปรึกษาเพื่อน แล้วก็เข้าไปที่คลินิกค่ะ พอได้คุยกับคุณหมอปาล์มนะคะ เรารู้สึกว่าโอ้โห ตัดสินใจทำเลย ก็เลยวันนั้นก็เลยทำเลยค่ะ เดี๋ยวยังไงจะ insert คลิปไว้ให้ดูไปในตัวด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเล่าย้อนให้ฟังนะคะ ทีนี้จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่า Dream Legs เนี่ยคืออะไร ความจริงเนี่ยมันดังมากค่ะในเกาหลีนะคะ ดารานักร้องของเกาหลีอะทำเยอะมาก Girls' Gen อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้ข่าวว่าทำมาหมดเลยนะคะ ก็คือเราจะเห็นว่าน่องของเขาอะสวยมาก ก็คือไม่มีความเป็นก้อนอะเพื่อนๆเข้าใจความก้อนปะเวลาเรายืนบนส้นสูงบ่อยๆอะมันจะมีก้อนกล้ามเนื้อที่มันแบบ เป็นก้อนๆอะแล้วเราจะรู้สึกว่าโอ้โหมันดูแมนจังเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันคือการทำศัลยกรรมด้วยนวัตกรรม Dream Legs นะคะเป็นเทคนิคที่ใช้คลื่นวิทยุความถี่แม่นยำสูง เอช เอ อาร์ เอฟ นะคะซึ่งพัฒนาให้ล้ำลึกกว่าคลื่น อาร์ เอฟ ปกติค่ะผ่านเข็มที่เล็กมากนะคะจี้เข้าไปที่ขาดังนั้นเนี่ยตอนทำเสร็จอะเพื่อนๆจะแทบไม่ได้สังเกตเลยว่าโอ้โหมันเป็นรอยอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าเข็มเนี่ยมันเล็กมากๆเลยทีนี้เนี่ยพอเอาเข็มอะเข้าไปตัวเข็มตัวนี้ค่ะจะจี้ระงับการทำงานของเส้นประสาทเฉพาะจุดนะคะเพื่อให้กล้ามเนื้อตรงนั้นน่ะหดตัวเป็นจุดเล็กๆก็ประมาณนี้ค่ะดังนั้นเนี่ยเวลาคุณหมอทำอ่ะเขาก็จะจี้หลายๆจุดตรงที่มีกล้ามเนื้อเป็นมัดอะค่ะฟังแบบนี้นะคะอาจจะดูน่ากลัวว่าเฮ้ยมันมีคำว่าศัลยกรรมเข้ามาต้องมีการวางยาสลบอะไรหรือเปล่าก่อนเข้าไปเขาก็จะให้มีกินยานะคะกินยาคลายกล้ามเนื้อคลายเครียดอะไรแบบนี้นะคะผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงให้ยาออกฤทธิ์แล้วอย่างเงี้ยเราก็เข้าห้องค่ะห้องตรงนี้เนี่ยจะอยู่ในคลินิกเลยนะคะแล้วก็จะมีพนักงานให้เรานอนคว่ำหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะทาแบบเหมือนยาฆ่าเชื้อตรงน่องค่ะแล้วก็ทำการเริ่มทำนะคะซึ่งก่อนทำเนี่ยไม่ได้มีการวางยาสลบใดๆทั้งสิ้นนะคะมีแค่การฉีดยาชาค่ะใช้ระยะเวลานะคะแค่ สามสิบถึงหกสิบ นาทีเท่านั้นค่ะหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเอาเข็มเนี่ยค่ะที่สามารถปล่อยคลื่นวิทยุความถี่สูงเนี่ยเข้าไปที่ขาที่น่องอะนะคะแล้วก็ความรู้สึกเนี่ยมันจะเหมือนกับเราอะเป็นตะคริวเพื่อนๆเคยเป็นตะคริวปะคือรักเป็นคนที่เป็นตะคริวบ่อยดังนั้นรักจะมีความรู้สึกว่าการทำตรงนี้มันจะคล้ายๆเหมือนกับการที่เราเป็นตะคริวบางคนก็จะจักจี้บางคนก็จะรู้สึกเหมือนเป็นตะคริวอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนตัวรักแล้วเนี่ยรักรู้สึกว่ามันมีความเจ็บนะไม่ใช่ว่าไม่เจ็บเลยของรักเนี่ยเจ็บขามันจะกระตุกโดยที่เราไม่สามารถ control ได้แต่ทางนี้ทางนั้นมันเป็นความเจ็บที่เราสามารถทนได้ค่ะเพื่อความสวยอะเนาะหลังจากที่เราทำเสร็จนะคะคุณหมอเนี่ยเขาก็จะให้เราพักสักแป๊บหนึ่งประมาณสิบห้านาทีรอให้แบบเราผ่อนคลายอะไรนู่นนี่นั่นหลังจากนั้นเราก็จะมาฝึกเดินค่ะเฮ้ยอย่าตกใจ คือมันไม่ได้เป็นการฝึกเดินที่แบบเหมือนคนผ่าตัดเสร็จอะไรแบบนั้นนะคะมันเป็นการที่ว่าเพื่อนๆเข้าใจความรู้สึกที่เป็นการเมื่อยมากๆป่ะมันจะเมื่อยแบบเหมือนเวลาเราไปออกกำลังกายเยอะๆแล้ววันถัดมาคือเราเมื่อยกล้ามเนื้อมากๆประมาณนั้นเลยค่ะดังนั้นเนี่ยหลังจากสิบห้านาทีที่เราพักทำเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมีผู้ช่วยมาสอนเราว่าเออเราค่อยๆก้าวยังไงยืดกล้ามเนื้อยังไงให้เราไม่แบบให้ไม่ให้เราไม่เมื่อยไปนานขนาดนี้ความเมื่อยอ่ะมันจะอยู่กับเราประมาณวันหนึ่งตอนทำเลยเนี่ยขอ confirm เลยว่าเอาจริงๆแล้วมันเมื่อยนะเพื่อนๆแต่มันเป็นความเมื่อยที่โอเคก็จะเดินไปประมาณสามสิบนาทีบางคนก็อาจจะสี่สิบนาทีคืออันนี้มัน fix ไม่ได้มันแล้วแต่ร่างกายคนคือเขาให้คำแนะนำบอกว่าถ้าเราเริ่มรู้สึกดีแล้วก็บอกเขาของรักเนี่ยส่วนตัวแล้วก็ใช้เวลาประมาณเดินนะคะประมาณสามสิบนาทีนะคะยืนยืดอะไรอย่างเงี้ยตามที่พี่พยาบาลเขาสอนเนาะประมาณนี้ค่ะหลังจากนั้นนะคะก็จะไป consult คุณหมออีกทีหนึ่งเพราะคุณหมอก็จะให้ความรู้นะคะ แล้วก็ให้แบบให้ความรู้ว่าหลังจากนี้กลับไปที่บ้านควรจะปฏิบัติตัวยังไง สิ่งที่จะปฏิบัติตัวนะคะ คือเขาก็จะมียาให้อีกชุดหนึ่งนะคะสำหรับที่อาจจะเป็นแบบยาคลายกล้ามเนื้อยาแก้อักเสบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ทานไปครบโดสนะคะ ตามที่เขาบอก หลังจากนั้นนะคะเขาจะมีตัวนี้ค่ะที่เราอาจจะต้องซื้อเพิ่มนะคะ เป็นที่ผ้าที่ใส่รัดอะมันจะช่วยทำให้กล้ามเนื้อของเราอะไม่แบบไม่เป็นก้อนใช่ปะแต่มันไม่ได้ช่วยในเรื่องของความที่แบบเอาไขมันออก ดังนั้นเนี่ยตรงเนี้ยกล้ามเนื้อแน่นอนถ้ากล้ามเนื้อมันแบบเหมือนมันหดตัวลงอะขาเราจากใหญ่ๆอะมันจะเล็กลง ซึ่งมันก็จะย้อยเข้าใจป่ะเพื่อนๆเราไม่แน่ใจว่าเพื่อนจะเข้าใจป่ะคือขามันจะย้อยลง ดังนั้นเนี่ยมันต้องมีผ้ารัดที่ใส่เข้าไปแล้วทำให้ช่วยกระชับสัดส่วนนะคะ ถ้าเพื่อนๆนึกไม่ออกก็ประมาณว่าคล้ายๆโอนามิเมื่อก่อนที่คนที่เขาขายอะแต่อันนี้จะเป็นผ้ารัดที่มีลักษณะพิเศษที่คุณหมอเขา import มาจากเกาหลีโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปตัวนี้เนี่ยผ้ารัดอะความจริงเขาแนะนำให้ใส่ทั้งวันใส่ตลอดเลยนะคะ ทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนนอน แต่ถ้าเพื่อนๆจำเป็นจริงๆ จะต้องไปนู่นไปนี่ไปนั่นก็สามารถถอดได้ ระยะเวลาในการใส่นะคะประมาณ สาม เดือนค่ะ ต้องใส่ติดต่อกันนะคะ จะทำให้ผลลัพธ์ของเราดีขึ้น ซึ่งต้องบอกอีกนิดนึงนะคะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่ามัดกล้ามเนื้อที่คุณหมอจี้ตรงน่องเราอะแล้วคือมันหดแล้วก็ลดลงอะมันจะมีผลต่อการดำเนินชีวิตหรือเปล่า เวลาเราเดินเราจะสามารถเดินได้ปกติหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าตรงนี้ปลอดภัยมากๆเลย เราสามารถดำเนินชีวิตได้ตามปกติเลยนะคะ ไม่ได้ส่งผลอะไรต่อชีวิตเลยค่ะ หลังจากการทำ Dream Legs นะคะ คือที่รักซื้อคอร์สไปอ่ะ มันจะมีคอร์สที่ซื้อเฉพาะ Dream Legs เลยทำ Dream Legs และมีคอร์สที่ซื้อ Dream Legs บวกกับการทำ Ultra Slim การทำ Ultra Slim ก็คือเป็นการแบบเหมือน treatment โดยจะใช้ความร้อนอะแต่มันไม่เจ็บเลยนะเพื่อนๆ มันเหมือนการไปนวดสปาเลยอะที่น่องอะแล้วก็คือลักหลับไปเลยทำข้างละ สามสิบ นาทีค่ะเพื่อนๆทำประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง คือเราก็นอนหลับไปเลย โดยใช้คลื่นความร้อนอะแล้วก็มันจะช่วยสลายไขมันค่ะ เพราะว่าโปรแกรม Dream Legs เนี่ยคือเขาจะช่วยลดขนาดของกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อของเราไม่เป็นก้อน อันนี้ก็จะลดลงแล้ว แต่ Ultra Slim จะช่วยทำให้ผิวของเรา firm ขึ้น ลดไขมันมากขึ้น ลดเซลลูไลท์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความจริงเนี่ย Ultra Slim อะสามารถทำได้ทุกส่วนเลยทั้งแขน ทั้งขา ทั้งน่อง แต่ว่าอันนี้รักทำที่น่องนะคะ ก็ซื้อเป็นโปรแกรม Ultra Slim หนึ่ง แล้วก็ทำ Dream Legs หนึ่ง ประมาณนี้นะคะ ผลลัพธ์ตอนแรกเนี่ย อันนี้คือครั้งแรกเลยนะทำแค่ครั้งเดียวทำ Dream Legs กับ Ultra Slim นะคะ ตอนแรกเนี่ยขาข้างซ้ายของรักอะสิบสาม นิ้ว ขาข้างขวา สิบสองจุดเจ็ด นิ้วนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยรอเวลาผ่านไปเดือนหนึ่งหลังจากทำ Dream Legs กับ Ultra Slim แล้วกลับมาวัดอีกทีหนึ่งนะคะ คือข้างซ้ายเนี่ยลดไปเหลือ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วจาก สิบสาม นิ้วนะคะ ส่วนข้างขวาเหลือ สิบเอ็ดจุดสอง นิ้วจาก สิบสองจุดเจ็ด นิ้ว ก็ประมาณลดไปข้างละประมาณนิ้วครึ่งอะประมาณนั้นอะเพื่อนๆ ซึ่งเราต้องบอกตรงนี้เลยนะ รักไม่ได้ลดน้ำหนัก รักกินเท่าเดิม รักใช้ทางลัดแค่การทำ Ultra Slim กับ Dream Legs เท่านั้นนะคะ เพราะน้ำหนักเนี่ยไม่ได้ลดเลย แต่ว่าขนาดน่องเนี่ยเล็กลงค่ะประมาณนิ้วครึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือผลลัพธ์นะ แต่ทางคลินิกเขาแนะนำมาบอกว่าการที่จะทำ Dream Legs เนี่ยแล้วก็วัดให้ได้ผลจริงๆ ควรทำควบคู่กับการทำ Ultra Slim นะคะ เพราะแน่นอนว่าการทำ Dream Legs เนี่ยเขาลดแต่ขนาดกล้ามเนื้อ ส่วนการทำ Ultra Slim เนี่ยคือเขาลดไขมัน ดังนั้นเนี่ยถ้าทำควบคู่กันมันก็จะเล็กลง และการทำ Dream Legs เนี่ยถ้าสมมติวัดผลจริงๆ เขาบอกว่าเห็นผลมากๆในช่วง สาม เดือนนะคะเพื่อนๆ มาถึงในเรื่องราคานะคะ อันนี้เป็นราคาในช่วงที่รักไปทำนะ เพื่อความแน่ใจถามโปรโมชั่นกับทางคลินิกในช่วงนั้นๆอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนที่เราไปทำเนี่ย Dream Legs อย่างเดียวเนี่ยหนึ่งครั้งราคาอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ ทีนี้เนี่ยแต่ส่วนตัวรักรักซื้อ Dream Legs บวกกับการทำ Ultra Slim อีกหนึ่งครั้ง ซื้อในราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาท อันนั้นเป็นโปรของช่วงที่รักไปทำนะคะ แล้วก็รักยังซื้อคอร์สนะคะ ในการทำ Ultra Slim เพิ่มอีกเสียครั้งละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็ราคาที่แจ้งไปนะคะ ยังไม่รวมค่ายา แล้วก็ค่าถุงน่องนะคะ ที่ใช้ยกกระชับอะที่ใส่สามเดือนอะอันนั้นอีกประมาณ สี่พันสองร้อย บาทนะต่อมา part สองนะคะ เป็น part ที่เป็น คิว แอนด์ เอ นะคะ รักลง story ไง คือตอนแรกไม่ได้กะมารีวิวอะไรแบบเต็มรูปแบบนะ แต่เห็นคนสนใจเยอะมาก ก็เลยรวบรวมคำถามนะคะ มาตอบให้ในคลิปนี้เลย อ่ะ มาดูคำถามแรกกันก่อน คำถามแรกก็คือ เคยฉีดโบท็อกซ์น่องมาสามารถทำได้ไหม อันเนี้ยไปถามหมอมาแล้วเหมือนกัน คือเอาจริงๆแล้วอะตอนแรกอะเราก็เข้าใจว่าการทำ Dream Legs อะคือการทำโบท็อกซ์น่อง แต่ที่จริงมันคนละอย่างเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเพื่อนๆฉีดโบท็อกซ์ไปแล้ว ขอให้เว้นช่วงประมาณ แปด เดือนถึง หนึ่ง ปี ถึงจะมาทำ Dream Legs ได้นะคะ ประมาณนี้คำถามที่สองอยู่ได้นานไหมคะ ต่อการทำหนึ่งครั้งก็อย่างที่แจ้งไปนะคะ สามารถอยู่ได้นาน หนึ่งถึงสอง ปีเลยค่ะ แล้วแต่การใช้ชีวิตเนาะ ถ้าสมมุติส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ใส่ส้นสูงบ่อยประจำ เป็นคนที่วิ่งตลอดใช้กล้ามเนื้อขา อันเนี้ย ผลลัพธ์อ่ะมันอาจจะขึ้นมาเร็วกว่าปกติประมาณปีนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเป็นคนที่ใช้ชีวิตปกติ ไม่ได้เป็นคนที่ออกกำลังกาย ไม่ได้เป็นคนที่ใส่ส้นสูงจ๋าทุกวัน ผลลัพธ์อาจจะยาวนานถึงสองปีได้ประมาณนั้นนะคะ อ๋อ แต่ว่าอันเนี้ยที่รักถามคุณหมอมาเขาบอกว่ากล้ามเนื้อน่องเนี่ยจะกลับมาได้เร็ว แต่มันจะไม่กลับมา ร้อยเปอ อยเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือถ้าสมมุติก่อนที่เพื่อนๆทำอ่ะน่องอ่ะใหญ่มากเป็นกล้ามเนื้อใหญ่มาก หลังทำอ่ะแล้วมันหมดฤทธิ์ไปแล้วอ่ะถึงสองปีอ่ะกล้ามเนื้อน่องอาจจะกลับมาแต่กลับมาในขนาดที่ไม่ได้ใหญ่เท่าเดิม มีคนถามว่าทำไมถึงเลือกวิธีนี้คะ ปัจจุบันเห็นมีการลดด้วยเทคนิคความเย็นด้วย เอาจริงๆแล้วอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวสุดๆเลย เพราะว่ารักอะไปคุยกับคุณหมอแล้วรู้สึกว่าถูกคอ คุณหมอเขาแบบให้ความรู้แล้วดีมาก แล้วคุณหมอสวยมาก นี่แอบชมนะคะ เราก็เลยตัดสินใจทำวันนั้นเลยอะคือเข้าไปปรึกษาแล้วก็ทำเลย เป็นการตัดสินใจที่รวดเร็วมากนะแล้วก็มีคนถามว่าทำครั้งหนึ่งขาลดไปกี่นิ้วคะ ผลลัพธ์นะคะ ลดไปประมาณนิ้วครึ่งค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแต่ละคนผลลัพธ์มันก็จะไม่เท่ากันนะคะ ถ้าเป็นคนขาเล็กแต่เนื้อย้วยไปทำได้ไหม เวลาจับจะนิ่มๆไม่ firm อันเนี้ยรักว่าถ้าเป็นคนขาเล็กอยู่แล้ว ไม่ได้มีกล้ามเนื้ออะไร รักไม่แนะนำให้ทำ Dream Legs รักว่าไปข้าม step เลยไปทำ Ultra Slim จะดีกว่า เพราะว่า Ultra Slim จะทำให้เนื้อ firm ขึ้น แล้วก็เนื้อไม่ย้วยทำให้แบบเหมือนไขมันหรือเซลลูไลท์หายไปได้ ดังนั้นอันนี้ก็ข้าม step ไปทำ Ultra Slim ดีกว่าค่ะ เห็นโปรประมาณ สามสิบเค ปลายๆ พี่รักมีค่าใช้จ่ายอื่นอีกไหมคะ ก็อย่างที่ต่อไปนะคะ รักเสียเงินไปประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน บาท ไม่รวมค่าถุงน่องยกกระชับ แล้วก็ค่ายาเพิ่มอีกประมาณ สี่พันสองร้อย บาทเนาะ แล้วก็มีค่าทำ Ultra Slim ในครั้งต่อๆไป เพราะว่ารักต้องการให้เนื้อน่องอ่ะมัน firm ขึ้น firm ขึ้นก็เสียครั้งละ เจ็ดพันห้าร้อย ค่ะถ้าทำควรลดไขมันก่อนแล้วไปทำหรือไปทำเลยอันไหนเห็นผลกว่า เอาจริงๆอ่ะตอนแรกเราก็คิดเหมือนกันเราคิดว่าเฮ้ยหรือเราจะพยายามออกกำลังกายก่อนลดอดข้าวด้วยตัวเองก่อนแต่เชื่อเถอะค่ะทำทุกวิธีทางแล้วมันเป็นข้ออ้างอ่ะสำหรับรักนะมันเป็นข้ออ้างแบบผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆดังนั้นอ่ะรักเลือกทางลัดก็เลยทำ Dream Legs เลยประมาณนั้นถามคนขี้เกียจโถมาถามฉัน ฉันก็เลือกทางลัดไง แล้วก็มีถามว่านวดกระชับน่องคือทรีทเมนต์อะไรคะ ราคาเท่าไหร่ นวดกระชับน่องก็คือ Ultra Slim ค่ะ การทำทรีทเมนต์นั่นเองนะคะ ความจริงแล้วอะราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อครั้งที่รักบอกเพื่อนๆอะความจริงราคามันเลยอะมันอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน เลยนะคะ แต่ว่าช่วงนั้นที่รักไปซื้อคอร์สอะซื้อได้ครั้งละ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ซึ่งคุ้มมาก แต่ตอนนี้เราไม่แน่ใจว่าอาจจะลดกว่าเดิมก็ได้นะคะ หรือราคาอาจจะสวิงขึ้นมา ยังไงลองปรึกษาทางคลินิกดูค่ะ แต่ไม่เจ็บเลยทำสบายมาก ทำแบบชั่วโมงหนึ่งข้างละ สามสิบ นาทีเราหลับไปได้เลยค่ะ ดีเอ่อการทำ Ultra Slim อะความจริงสามารถทำได้ทุกส่วนเลยนะคะ ที่รักถามคุณหมอมา เขาบอกว่าช่วยเรื่องคุณแม่หลังคลอดได้ บริเวณท้อง หรือใครที่แขนหย่อนอะไรอย่างเงี้ยทำบริเวณแขนก็ได้ทำน่องก็ได้ หรือทำขาก็ได้ทำได้ทุกส่วนเลยนะคะทีนี้มีคนถามว่าขับรถได้ไหม ถ้าทำงานยืนตลอดเวลาสามารถทำได้หรือเปล่า อันนี้เนี่ยถ้าเป็นวันแรกอะรักอยากให้มีคนไปส่งมากกว่า เพราะหลังทำอะมันจะรู้สึกเมื่อยมาก รักกลัวว่าถ้าสมมติขับรถกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยกลัวจะแบบเออเราไม่รู้เนาะเราก็คิดเผื่อไว้ก่อน ก็อยากให้มีคนขับรถไปรับไปส่งตอนทำในวันนั้น แต่วันอีกวันหนึ่งสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยค่ะ ส่วนตัวรักแล้วเนี่ยความรู้สึกมันเหมือนกับไปออกกำลังกายหนักๆ แล้วก็มีความแบบเมื่อยน่องอะไรอย่างเงี้ย อีกวันหนึ่งแล้วก็ทำงานได้ปกติเลยนะคะ ยืนถ่ายคลิปนะคะ ใส่ส้นสูงได้ สามารถเดินจ็อกกิ้งปกติได้ แต่ว่าไม่ได้หักโหมแบบออกกำลังกายหนักๆนะ ก็แค่แบบเหมือนเดินเพื่อ maintain ไปเรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะทำได้มีลดต้นขาด้วยไหมคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ถ้าลดต้นขาเนี่ยแนะนำเป็น Ultra Slim เพราะว่ามันจะได้ลดไขมันเซลลูไลท์อะไรประมาณเนี้ย โอเค คำถามทั้งหมดที่รวบรวมมาที่น่าสนใจก็ประมาณนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้ แล้วก็เป็นตัวเลือกหนึ่งในการตัดสินใจนะคะสำหรับใครที่อยากหาทางลัดไม่ได้มีเวลาออกกำลังกาย หรือว่าอยากมีแบบแรงบันดาลใจในการแบบโอ้ขอทำนิดนึงแล้วจะออกกำลังกายหลังจากนั้นก็ได้นะคะ ไว้เป็น inspire ละกันเนาะประมาณนี้ค่ะ หวังว่าจะตอบครบถ้วน แต่ถ้าสมมุติมีคำถามมาคอมเมนต์ถามได้เดี๋ยวเราจะมาตอบนะคะ แล้วก็ประมาณนี้ละกัน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์หรือกดไลค์เป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ลาแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย